ครับสวัสดีครับผมก็วันนี้มาสอนทำกล่องเดินหอบด้วยงบ100 บาทนะครับผม ก็หลายๆคนอยากทำนะครับแต่ว่าทำไม่เป็นนะครับก็วันนี้จะมาสอนทำนะครับผมโอเคนะครับมาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันเลยนะครับตัวแรกนะครับเพื่อนๆก็คงรู้กันนะครับว่าตัวนี้เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวแต่งนะครับก็หาซื้อกันได้นะครับตัวประมาณ50 บาท60 บาท80 บาทประมาณนี้นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมซื้อมาตัวละ50 บาทนะครับตัวนี้โอเค ครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับแบบนี้เลย ก็ประมาณตัวละ5 บาท10 บาทนะครับแล้วแต่พื้นที่เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับโอเค ส่วนตัวนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักนะครับตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับรีเลย์5ขานะครับ หาซื้อได้ในร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้ เอารูปนี้ไปให้เขาดูเลยนะครับ นี่นะครับสังเกตที่ขานะครับขาทั้งหมดจะมี5ขานะครับ1 2 3เนี่ย4 5นะครับขาทั้งหมด โอเคนะครับแล้วก็สายไฟนะครับ สายไฟแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ยาว1 เมตร2เส้นนะครับ นี่นะ นี่คือ1เส้นนะครับ สายคู่1เส้น แล้วก็ อีก1เส้นนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับอุปกรณ์หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคมาเริ่มต่อกันเลยครับทีนี้ โอเคนะครับอันดับแรกนะครับนำสายไฟนะครับมาเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัดออกจะกลายเป็น2เส้นแบบนี้นะสายเนี้ยเห็นไหม โอเคนะครับเราจะต่อสวิตช์นะครับสายแรกนะครับก็ปอกสายแล้วก็เอามาต่อที่สวิตช์นะครับ สวิตช์วิธีต่อนะครับสังเกตที่สวิตช์นะครับจะมีขาทั้งหมด2ขานะครับผม นี่นะครับให้นำสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้าไปที่สวิตช์นะครับต่อเข้าไปขาเดียวนะแบบนี้เลยนะครับ สายสีแดงต่อเข้าไปที่สวิตช์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีหัวแรงบัดกรีนะครับสามารถปอกสายแล้วก็ พันเข้าไปได้เลยนะครับสอดเข้าไปตรงนี้นะครับสอดเข้าไปในรู แล้วก็ พันใส่ได้เลยนะครับโอเคนะครับแต่ว่าผมมีหัวแรงบัดกรีนะครับผมจะ บัดกรีใส่เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมบัดกรีได้แล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ก็จะเชื่อมสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนสายสีขาวตัวนี้นะครับ สายสีขาวที่เหลือเส้นหนึ่งตัวนี้นะครับ ให้ปอกสายนะครับผม ปอกสายแบบนี้ แล้วก็มาดูที่ขาของรีเลย์5ขานะครับ สังเกตที่ขานะครับจะมี5ขาแล้วก็ มันจะมีข้างบนเป็น3ขานะครับข้างล่างเป็น2ขานะครับ สังเกตดีๆนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนต่อผิดนะครับเวลาไปต่อ สังเกต เนี่ยถือแบบนี้เลยนะครับขานี้ใช้มือหักลงเลยกดลง ปึ๊บเนี่ยแบบนี้นะครับงอลงเลยคือขานี้เราจะไม่ใช้งานนะครับ งอไว้เพื่อจะไม่หลงนะครับเพื่อนๆหลายคนหลงขานะครับแล้วไปต่อผิดรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเวลาต่อใส่ โอเคนะครับเมื่อเราต่อแบบนี้แล้วหักขาลงแล้วนะครับให้เราดูที่3ขาข้างบนตัวนี้นะครับ ให้เรานำสายสีขาวตัวนี้ มาต่อใส่เลย นี่นะครับ ต่อใส่ขานี้นะ เห็นไหม นี่นะครับขานี้ โอเคต่อสายใส่ คนที่ไม่มีหัวแรงนะครับก็ตอนนี้ก็จะยากนะครับเพราะว่าขามันเล็กนะครับผม โอเคนะครับแบบนี้นะ ผมได้ต่อเสร็จแล้วนะครับเห็นไหม หน้าตาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรา หาสายไฟสั้นนะครับสายไฟเล็กที่สั้นๆครับสายไฟประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยไม่ต้องยาวมากนะครับ ก็ปอกสายให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคเมื่อปอกสายแล้ว เราจะนำมาต่อที่สวิตช์นะครับสวิตช์ที่เหลือขาหนึ่งตัวนี้นะ ขานี้เลยที่มันเหลืออยู่ขาเดียวขานี้นะครับ ก็ต่อใส่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ ต่อเสร็จแล้วนะครับขานี้สายสีเหลืองมาต่อใส่สวิตช์ตัวนี้แล้ว ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับสายสีเหลืองไปต่อไหนนะครับมาดูที่รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับผม ขาสีเหลืองสายสีเหลืองที่ต่อจากสวิตช์ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้ จะมาต่อที่รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับมาต่อที่ขา B นะครับเพื่อสังเกตที่รีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับจะมีขา B และขา L นะครับ เนี่ยนะครับผมระบายสีให้มันเห็นชัดขึ้นนะครับของเพื่อนจะไม่มีสีแดงแบบนี้นะอาจจะดูยากหน่อยนะครับ ขา B นะครับให้ต่อที่ขา B นะครับสายนี้สายที่มาจากสวิตช์นะครับ สายสั้นที่มาจากสวิตช์ ต่อใส่ขา B เลย ตัวนี้เพื่อนๆก็พันสายเสร็จได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผม ดูตรงนี้นะ เห็นไหมนะครับ ก็แบบนี้เลยต่อมาจาก สวิตช์นะครับก็มาใส่ขา B นะครับ โอเคจากนั้นนะครับนำสายไฟสั้นเหมือนเดิมนะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อที่ขา L นะครับทีนี้ นี่นะครับ สายไฟสั้น ขา L ก็คือขาที่ตัวนี้เลยขาเหลือขาเดียวของรีเลย์ไฟเลี้ยวเลยนะครับ ขาข้างนี้เลย ก็ พันสายใส่เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายละเอียดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไปดูคลิปของคนอื่นเขาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูเลยอาจจะงงนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับช่องนี้ ก็จะสอนแนวเกี่ยวกับการ DIY การ ทำวงจรอะไรต่างๆแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหม ขา L นะครับผมต่อสายเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะ สายนี้เลย จากนั้นนะครับนำสายไฟสั้นของขา L ที่เราต่อใส่เมื่อกี้นะครับ มาต่อใส่ขารีเลย์นะครับ ขารีเลย์ ต่อใส่ขานี้นะครับ ขานี้เลย เห็นไหม สังเกตดีๆนะครับขานี้นะ ขาตัวนี้ โอเคเราต่อใส่เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คือ รถสามารถหอบได้แล้วนะ เราต่อวงจรหอบเสร็จแล้วนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับสายไฟยาวเราอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ตัดไว้ คือตัวนี้นะครับปอกสายนะครับปอกสายเรียบร้อยเลย โอเคครับเมื่อเราปอกสายเสร็จแล้วนะครับผมก็ นำมาต่อที่ขารีเลย์5ขาตัวนี้นะครับ สังเกตที่ขารีเลย์นะครับตอนนี้นะครับขาที่ใช้งานจะเหลือแค่2ขานะครับเพื่อนๆเนี่ยขานี้เราหักแล้วนะครับเราหักลงแล้วคือไม่ใช้แล้วนะครับจะเหลือแค่ขานี้และขากลางตัวนี้นะครับผมโอเค2เส้นนี้ก็คือต่อใส่ ขาละเส้นเลยนะครับไม่มีขั้วเลยนะครับต่อใส่ได้เลยนะครับสายไหนก็ได้ข้างไหนก็ได้นะครับ ผมจะเอาสายสีแดงอยู่ข้างบนแล้วกันนะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้จะไม่มีขั้วต่อได้เลย นี่นะครับ ต่อเสร็จแล้วขาหนึ่งนะครับสายสีขาวผมจะต่อข้างล่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้นะ สายเห็นไหมสายตัวนี้ ก็ต่อเสร็จแล้วนะครับขานี้กับขากลางนะครับ แบบนี้เลย ครับหมุนให้ดูรอบๆนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ก็มาดูวงจรรวมๆก็จะประมาณนี้นะเห็นไหม ก็มาดูทีนี้นะครับ วิธี ทดสอบนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ สังเกตสายนี้นะครับ สายที่ต่อจาก เนี่ย ต่อ จากสวิตช์ตัวนี้นะครับ สายหนึ่งเข้าสวิตช์สายหนึ่งเข้ารีเลย์นะครับ ก็คือสายที่จะไปต่อกับแบตรถนะครับ ตัวนี้ ก็คือนำสายนี้มาต่อที่แบตรถเลยนะครับ สายสีแดงที่ต่อกับ ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟบวกนะครับ ต่อใส่ขั้วบวก ส่วนสายสีขาวที่ต่อใส่รีเลย์ก็คือขั้วลบนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ สีแดงบวก สีขาวลบนะครับ ก็วิธีทดสอบนะครับ เราก็นำไปต่อที่แบตรถเลยนะครับ แต่ว่าผมก็มีอุปกรณ์ทดสอบนะครับ ก็คือผมมีแบตสำรองอยู่แล้ว โอเคนะครับ ผมก็จะทดสอบเลยต่อแบตเข้าไป แบบนี้นะครับ นี่สองขั้วนะครับ บวกกับลบนะครับผม โอเค จากนั้นเราเปิดสวิตช์ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฟังเสียงนะครับ จะมีเสียงนะครับ เสียงนี้ก็คือกล่องหอบแล้วนะครับ ตอนนี้ เราพร้อมที่จะเอาไปเดินหอบได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับจูนได้เลยนะครับ จูนความเร็วได้ นี่นะครับ ก็สามารถหอบได้เหมือนกล่องที่ราคาแพงเลย นี่นะครับ ปรับช้าหอบช้าได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็สายนี้นะครับ มาดูสายกลางที่เราต่อเมื่อล่าสุดนี้เลยนะครับ สายนี้ ก็คือสายที่จะไปต่อกับคอยหัวเทียนนะครับ เพื่อให้รถหอบนะครับผม โอเคนะครับ ก็วิธีต่อก็นี่เลย เดี๋ยวจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ สอนวิธีต่อนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะกันนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสอนต่างๆมาเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกกล่องตัดรอบนะครับ กล่องยิงพวกนี้นะครับ กล่องที่ท่อระเบิดพวกนี้นะครับ ก็ใครชอบก็ กดไลค์ไว้นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีมาลงอีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง 500 วิวนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ลงอีกนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม